น้องต้นข้าวสร้างปรากฏการณ์ใหม่อีกแล้วค่ะทุกคน นั่นก็คือปรากฏการณ์อบอุ่น น้องทำให้ FC รุ่นสวเนี่ยมีความสุขกระชุ่มกระชวยดีดา แล้วก็ออกมาคอมเมนต์กันมากขึ้น มาแสดงความคิดเห็นความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น ดูได้จากตรงไหนก็ตามแพลตฟอร์มต่างๆนั่นแหละ โดยเฉพาะ YouTube เวลาที่ฟ้าลงคลิปอะไรไปก็แล้วแต่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น FC รุ่นสว แหม่มันก็ปฏิเสธไม่ได้อะเนาะ เพลงลูกทุ่งส่วนมากจะมี FC รุ่นที่เลย สามสิบ ไปแล้วเนี่ยชอบฟัง โดยเฉพาะเพลงเก่าๆ เพลงในตำนาน เขาเหล่านั้นคือรอคอยมาเนิ่นนานค่ะทุกคน รอคอยคนที่จะสามารถขับกล่อมเพลงในตำนานที่เคยโด่งดังและก็ไพเราะมากๆ คนร้องเพราะก็เยอะค่ะ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะทำให้ FC รุ่นสวน่ะ ย้อนวัยกลับไปได้ นอกจากเขาจะย้อนไปหาดูต้นฉบับ แต่มันก็คือหลายๆคนน่ะเขาล้มหายตายจากกันไปหมดแล้ว มันก็เหลือแค่ตำนาน ฟังก็คือเป็นการฟังรำลึกย้อนความหลังอ่ะ แต่พอได้ฟังในเวอร์ชั่นของน้องต้นข้าว มันทำให้เขาเหมือนกับว่าเขาอยู่ในเวลานั้น ณ ตอนเนี้ยคือเขาอาจจะตอนช่วงอายุ ยี่สิบ กว่าๆ สามสิบ ต้นๆ น้องต้นข้าวทำให้เขาหลายๆคนรู้สึกแบบนั้นเลยจริงๆ เพราะว่าน้องอ่ะเป็นนักร้องรุ่นใหม่ แต่น้องสามารถที่จะขับกล่อมบทเพลงแล้วนำภาพบรรยากาศแบบเก่าๆมาวางอยู่ตรงหน้าของ FC อ่ะ หลายๆเพลงอ่ะ FC เขาแบบฟังน้องร้องแล้วแบบเหมือนกับมีหน้าของนักร้องในตำนานอ่ะคือผุดขึ้นมาเขาหลายๆคนคือน้ำตาไหลอ่ะด้วยความว่าเอ่อนักร้องในตำนานเป็นศิลปินที่พวกเขาชื่นชอบเอามากๆและนะคะบทเพลงหลายๆบทเพลงเลยที่มันยังอยู่ในความรู้สึกยังอยู่ในหัวใจไง มันเหมือนกับแบบว่าพวกคุณเข้าใจไหมว่า เพลงพวกเนี้ยมันเป็นเพลงที่มีมนต์ขลังอ่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถปลุกมนต์ขลังเหล่านี้ออกมาได้ได้แค่เพราะได้แค่น่าฟังอ่ะแต่มันจะมีความรู้สึกไปถึง เอ่อก็เรียกอะไรล่ะ เอ่อความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในอ่ะจิตวิญญาณข้างในอ่ะหลายๆคนทำไม่ได้แต่พอมาได้ฟังน้องต้นข้าวถอนตัวไม่ขึ้นเลยล่ะค่ะ แม่นะคะก็น้องอ่ะ ไม่ว่าจะการร้องก็ดีไม่ว่าจะการแสดงออกบนเวทีก็ดีอ่ะ มันมันเป็นอะไรที่มันกลมกลืนเป็นธรรมชาติและสามารถที่ทำให้รุ่นสวเนี่ย มานั่งอดตาหลับขับตานอนได้ในบางเวทีที่อาจจะค่อนข้างดึกแต่พวกเขาเหล่านั้นเหมือนมารอศิลปินที่พวกเขาชื่นชอบซึ่งถ้านับอายุปัจจุบันน่ะศิลปินเหล่านั้นไม่ได้น้อยเลยแต่ว่าเขาได้จากไปแล้วแต่น้องต้นข้าว นอกจากจะปลุกเพลงให้มีชีวิตอะน้องก็ปลุกนักร้องในตำนานให้มาอยู่บนเวที มันเป็นความเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลที่หลายๆคนรู้สึกแบบนั้นจากคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เลยเขาฟังน้องต้นข้าวร้องแล้วเขาบอกว่า เขา นึกถึง นักร้องในตำนานเลยอย่างเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงเนี่ย พอได้ฟังน้องต้นข้าวร้องอ่ะ คือ น้ำตาไหลไม่รู้ตัวแล้วเขาบอกเนี่ยคือ เหมือนกับ แม่ผึ้งกลับชาติมาเกิดอ่ะนี่คือใช่เลยเสียงแบบนี้เลยแล้วก็ ท่วงทำนองการแสดงออกต่างๆมันมันใช่อ่ะแล้วโดยเฉพาะคนที่เป็น FC ของแม่ผึ้งเมื่อเอ่อตอนที่แม่ผึ้งยังมีชีวิตอยู่อ่ะ โอ้โห พวกเขาเหล่านั้นแบบ ฟังแล้วฟังซ้ำฟังเพลงเดิมๆที่น้องร้องได้ทุกวันเลย ไม่แปลกค่ะที่พวกเขาเวลาเห็นน้องต้นข้าวแล้วเขามองด้วยสายตาแบบคิดถึงอ่ะ เขาคิดถึงนักร้องในตำนานแล้วเหมือนกันแบบนักร้องท่านนั้นกลับมากลับมาอยู่ในในปีนี้ในเวอร์ชั่นเนี้ยเวอร์ชั่นน้องต้นข้าว น้องต้นข้าวนอกจากจะขับกล่อมบทเพลงที่ไพเราะให้กับทุกคนได้ฟัง แต่น้องต้นข้าวอ่ะกลับเอ่อเหมือนมีมนต์วิเศษมีคาถาวิเศษอ่ะเสกให้เอ่อพ่อพ่อแม่แม่รุ่นสวคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ย ได้กลับมามีชีวิตในวัยหนุ่มวัยสาวกันอีกครั้งหนึ่ง และยิ่งเวลาถ้างานหรือเวทีนั้นอ่ะมันจะในบรรยากาศในงานเป็นเหมือนกับงานวัดงานแบบลูกทุ่งลูกทุ่งจริงๆโอ้โห ไม่ใช่ว่าคุณทูนหัว FC รุ่นสวนะ มันเหมือนกับแบบตายแล้วฉันกำลังอายุยี่สิบต้นต้นยี่สิบปลายปลายสามสิบต้นต้นเนี่ย ซึ่งเพลงในตำนานเพลงแบบลูกทุ่งแบบตำนานเลยอ่ะมันเริ่มจะมีกลิ่นไอของความเป็นสมัยใหม่เข้ามาทุกทีอ่ะเพลง ในตำนานหลายๆเพลงอ่ะมีคนมารีมิกซ์ทำใหม่ในรูปแบบดนตรีสมัยใหม่ทำนองอาจจะมีสมัยใหม่มาผสมผสานกลิ่นไอความเป็นลูกทุ่งเก่าๆค่อยๆแบบว่าเริ่มจะเลือนหายไปเรื่อยๆอ่ะแต่น้องต้นข้าวไม่ยอมให้มนต์ขลังของเพลงเหล่านั้นหายไปค่ะน้องปลุกให้เพลงเหล่านั้นแบบว่าเพลงลูกทุ่งที่มีกลิ่นไอลูกทุ่งแท้ๆเลยกลับมามีชีวิตชีวากลับมามีสีสันกลับมามีรสชาติความเป็นลูกทุ่งแบบเดิมๆแม่ไม่แปลกเลยค่ะที่ FC รุ่นสวจะรู้สึกมีความสุขมากๆไม่ง่ายเลยที่จะได้ฟังเพลงลูกทุ่งแบบเอ่อในความรู้สึกแบบลูกทุ่งแท้ๆจากคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ฟังเอ่อจากย้อนคอนเสิร์ตในตำนานมันก็มันก็รู้อยู่ว่ามันไม่มีชีวิตน่ะมันไม่มีชีวิตชีวาน่ะเพลงเพราะก็จริงอ่ะแต่ถ้าเราได้ฟังจากคนที่ยังมีชีวิตอยู่อ่ะมันจะมีเอ่อความรู้สึกอีกรูปแบบหนึ่งและยิ่งได้มาฟังในเวอร์ชั่นของน้องต้นข้าวไม่ผิดหวังเลยแม้แต่เพลงเดียวอ่ะทุกๆเพลงที่น้องมาขับกล่อมให้ฟังเป็นเพลงที่มีเอ่อความไพเราะมีคุณภาพมีมนต์ขลังทุกเพลง FC ฟังไม่เคยเบื่อเลยต่อให้จะฟังเพลงเดิมๆซ้ำเป็นห้ารอบสิบรอบอ่ะมันก็มันมีความสุขอยู่ตรงนั้นและยิ่งนะคะคนที่มาขับกล่อมเป็นน้องต้นข้าวที่มีความน่ารักมีความสดใสมีความนอบน้อมและมีความกตัญญูด้วยแล้วอ่ะมันยิ่งทำให้เพลงเหล่านั้นมีคุณค่าและก็มีมนต์ขลังมากยิ่งขึ้นแต่ที่แน่ๆนะคะน้องต้นข้าวทำให้ FC รุ่นสวอายุยืนเพิ่มขึ้นไปอีกหลายปีเลยก็มีความสุขทุกครั้งที่ฟังน้องต้นข้าวเขาเหล่านั้นมีรอยยิ้มเพิ่มขึ้นหนึ่งวันและถ้าดูน้องต้นข้าวทุกๆวันน้องต้นข้าวขับกล่อมเพลงให้เขาฟังทุกวันหรืออาจจะไปดูเทปเก่าๆของน้องต้นข้าวยิ้มเพิ่มขึ้นหนึ่งวันมีอายุยืนเพิ่มขึ้นหนึ่งวันแล้วลองคิดดูนะคะว่าเขาเหล่านั้นจะอยู่เป็นเอ่อเป็นร่มโพร่มไทรให้กับครอบครัวได้อีกนานขนาดไหนสุดยอดมากๆเลยค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการที่ได้เข้ามาฟังเพลงน้องต้นข้าวสุปรียานะคะ